เอาไม่ใช่อ๋อ ฆาตกร
พ่อค้าไอ้ควายเอ้ย
น้ำไหมเนี่ย หมุนอ่ะไม่มีด้วย
ไอ้ โอ้โห โคตรโคตรยากไอ้เหี้ย เป็นโหมดของอาหารนะโหมดอาหาร
อ๋อหมดอาหาร
อืม โคตรง่ายนะเนี่ย
กล้วย
ข่วย มึงดูไงวะ ฮะมึงดูไงมึงเลย
คือ
รู้เลยนะมึง
อ๋อ
มึงดูว่า
อันนี้เหรอแป๊บนึง เออ
มีเต่าด้วยนะมึง
เฮ้ยถูกเฉย
เออ แหละ มึงวาดคือใช่ปะ เหี้ย
เขียนสเต็กอะ
เป็นสเต็กไอ้เหี้ยบุก นี่คืออะไรวะ
คืออย่างอะ ดูไม่ออกเลยอะ รูปอะไรวะนั่นน่ะ นี่คืออะไรอะ บูมแมลงเหรอ
กูเล็ก เดี๋ยวกูรูปอันนี้กัน
เอาจริงๆก็ดูไม่ออกจริงๆนะ ลูกกวาด
กูดูไม่ออกวาดเลย
ลูกกวาดแน่ใช่ไหม
อันเนี้ยอันแรกอะกูบายหาเลยเอาเป็นหลอดเอา เอาอันแรกเป็นหลอดเอา
หลอด
ไม่
นั่นแหละเป็นหลอด อ๋อ
แคบไว้ดีกว่า เท่อะดิ
กูว่าอยู่อะไรอะ กูเห็นภาพมึงวาดรู้เลย
นี่ใครไม่รู้หมาแล้วเด้อ ไม่หมาก็ควายแหละ อ้าววาดแค่นี้พอ
อะไรวะเนี่ยใบไม้
เห็นแค่นี้วาดก็รู้แล้วนะอันนี้
เออ อหย่างอะ
เอาเพิ่มหางให้เอา
เฮ้ย
อืมไอ้เหี้ย หอย
กูเห็นกระดองได้ว่าหอย
ไม่
โอ้โห
ตัวอะไร
อันนี้ต้องใช้เทคนิคขั้นสูงเลยเนี่ย
บาน ไม่ใช่ไงอ่ะ ไข่ดาว อ๋อ อ๋อนี่คือไม่รู้เลยนะเว้ย
อ๋อเฉยแต่ไม่รู้ไม่เอาแล้วเนี่ย
ไซอิ๋ว อ๋อเขียน
โอ้โหไซอิ๋วอะ โอ้โห
อะไรมึงเนี่ยหมีก็ไม่ใช่หมูก็ไม่ใช่ อ๋อควาย หมีควายควายเอ้ย อุตส่าห์ไปเนี่ย
โอ้โหอันนี้ พอได้อยู่มั้ง
ทำไมมันเลือกโหมดไม่ได้วะไอ้เหี้ยเอ้ย อันเดิมเปล่าวะ เอาหางโปเกมอนเฉยวะ
หางโปเกมอน
อ๋อ ชื่องูอะไรวะลืม อ๋องูหาง ไหม้
เอาหางไหม หางไม่ มีกิ้งกิ้งด้วยเนี่ยดูดิ
เอ้า จะถูกเลยเหรอวะ อ๋อเขียนผิดไม่เงี้ย อือ
เออต้องถูกแล้วป้ามีเสียงมีกิ้งกิ้งด้วยเนี่ย
ครับ โอ้โห นี่เขาดูวาดให้ดูตอน
อะไรวะนั่นนะ เออ ฟันมันเหรอนะ
แต่ตัวมันอ้วนหน่อย
อ๋อ
มีฟันสองซี่
ใช่ไหมวะ ไม่ใช่
มีหูด้วย
อะไรเนี่ย
ชอบอยู่ในสวนสัตว์น่ะแล้วมันแบบสู้ตัวขี้โคตรโหดน่ะ
อ๋อ ใช่ไหมวะ เขียนผิดแล้วเนี่ย
เปิดวาดโคตรเทพ
ไม่ไง คุณเรียกว่าควายตอนแรก
กว่าไอ้เหี้ย ยังไงดีวะ มีหางด้วย มีปาก มีหนวด
เฮ้ยใช่ไหมวะ
คล้ายๆคล้ายๆนั้นแหละ
ไม่ใช่ อะไรวะ เออ
แล้วก็นี่ ใบให้เลยเอานี่
ตัวอะไรวะ
อันนี้คืออะไรล่ะวาดอยู่นี่
สิงโต อ๋อใช่ไหมวะ
เออ โคตรสวย
สุดยอด สิงโตทะเลจริงๆได้ กูต้องแมวน้ำ ไม่ว่าจะไม่รู้เลยละ
โอ้ กูนึกว่าแต่ไม่ใช่อ่ะ เพิ่มมิติในการ วาด
อืม อ๋อใช่ไหมวะเนี่ย ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ เออ อืม นี่ ไม่ใช่ เออ อะไรวะ
โคตรง่ายเลย กูใบ้ให้สุดๆเลยนะเนี่ย
กูดูไม่ออกจริงๆนะเว้ย เออ มันคืออีหยังอะ
นี่คืออะไรเอาภาพที่สองที่กูวาดอยู่นะ
คนตาย
ไปคนนั่นมันทำไมนี่
โดนยิง
ไม่ใช่มันเป็นมีด
แทง
แล้วทำไมมันเรียกว่าอะไร ฆ่า
มึงบอกกูทำไมนะ
เอา ลืมลืม
เอาไม่ใช่อ๋อฆาตกร
พ่อขาไอ้ควายเอ้ย